แจกเลยนะคะ
แล้วป้ามานั่งได้แล้ว แม่นิด แม่นิดอยู่ตรงนี้ช่วยลูกหน่อยอย่าหนี แรงยืนกัน
อย่าหนี แม่ยืนอยู่นี่ไหมคะ ไม่เอาดีกว่าป้าไปตรงนู้นดีกว่าไม่เห็นลูก แม่เอาทางนี้แม่มาทางนี้แม่มาทางนี้
น้ำด้วยนะครับเดี๋ยวติดคอ น้ำด้วยน้ำด้วยนะครับ เอาเหรอ แม่ไปก่อนลูกแป๊บเดียวเองเดี๋ยวก็ได้ทุกคน
อันนี้ขนาดกัน
นี่กันเลยนะ
ทางนู้นนะคะแม่หางแถวทางนู้นนะคะ
ขนมบ้าบินต่อแถวเลยนะครับ กินน้ำเลยนะครับ ติดคอ แขกให้ต่อเลย
ให้รอบเดียวนะคะ มารอบที่สองโดนตีนะคะ โดนตีนะคะเมื่อกี้เห็นแล้ว อนุโมทนาบุญค่ะแม่อนุโมทนาบุญทุกๆท่านนะคะ แล้วก็แม่ๆขอบคุณแม่ๆที่ support ลูกแล้วก็ร่วมสมทบโรงทานนะคะ แม่แล้วก็ร่วมสมทบบุญกฐินมาในวันนี้ด้วยนะคะ วัดบางกะดอย ดี บางกะดีนะคะ แม่ที่ปทุมธานีนะคะ แม่ อนุโมทนาบุญทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณแม่อ้อย แล้วก็ FC น้องลีโอทุกๆท่านนะคะ ที่ร่วม ทำโรงทานแม่เจียม แม่อ้อย แล้วก็แม่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่ร่วมกัน ไม่ได้เอ่ยนามนะคะ แม่ไม่ได้เอ่ยนามก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับโรงทานนะคะ น้องลีโอด้วยแม่เพนด้วย แล้วก็แม่ๆของบ้านน้องลีโอทุกๆท่านนะคะ ที่ร่วมสมทบบุญโรงทานมาณครั้งนี้ด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญนะคะแม่ แม่แอลไปไหน วัดบางกะดีปทุมธานีนะคะแม่แอลไปไหนเอ่ย
คนเยอะเลยเดินไปไหนไม่รู้ ใช่ไหม
ใช่ค่ะแม่เหมือนน้องลีโอเลย
คนนั้นเมียเป็นยาเนี่ย ใส่แว่นอ่ะ คุ้นๆอ่ะ
สุดท้ายไอ้ฟอร์มนั่งฝั่ง
แต่โทรศัพท์กันหมาอยู่เหรอของเรามาอยู่เหรอ ขอถ่ายรูปหน่อย
ได้เลยนะคะ น้องลีโอนะคะ
ของแจกเขายังนานที่อันขนาดนี้
แหละไม่จะมาแทรกตรงนี้ น้องลีโอนะคะ น้องลีโอค่ะน้องลีโอ
ยังค่ะแม่ยังค่ะยังมีอยู่นะคะเยอะค่ะแม่ต่อแถวไว้นะคะแม่
น้องลีโอไม่หมดนี่นะคะ
ต่อแถวนะคะต่อแถวนะคะแม่ กลุ่มนู้นหมดแล้วนะคะแม่กลุ่มนู้นนะคะ อาหารกล่อง แม่อ้อยกับแม่แม่ FC นะคะแล้วก็น้องอันดาแม่แม่ FC แม่เจียมแล้วก็ตรงนู้นนะคะแม่หมดไปแล้วค่ะแม่ วิบไว้กระตู้กันเพราะว่าหมดแล้วค่ะแม่ <laughs> วิบไว้กระตู้กันน่าดู คนเยอะมากใช่ค่ะแม่คนเยอะมากยิ่งซุ้มตรงที่ลูกอยู่ยิ่งเยอะมากเลยค่ะแม่ แน่นขนาดเลยค่ะคนเยอะมากเป็นไงไม่รัก ไหวไหมคะตรงนั้นหมดแล้วใช่ไหม ข้าวคลุกกะปิประกบยังอยู่ไหม ข้าวคลุกกะปิมีไหมน่าขอไว้กล่องนึงอะ น้ำตาจะเช็ดหัวเข่า จะได้กินหรือเปล่า จองไว้กล่องนึงอะเหลือหรือเปล่า จริงแม่ ข้าวคลุกกะปิ
หมดแล้วใช่ไหม
โอ้น้ำตาจะเช็ดหัวเข่าแม่แม่ลีโออยู่ที่ไหนมีแต่สนุกสนานคึกคืนใช่เธอไม่นาน วีดไว้ก็ตู้หูพอหมดแล้ววีดไว้ก็ตู้หูกันตรงนู้น ตอนนี้ก็ขนมบ้าบิ่นนะคะอร่อยมากเลยนะคะ
เมื่อวานนี้นะ มาจาก
บ้าบินเหรอสุพรรณคงจะไม่ได้ชิมเนาะเพราะไม่ได้เอาไปหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ เนาะไม่ได้ไปเนาะของลูกไม่มีเนาะ วู้วู้ทางนี้บ้าบินยังมีอยู่นะจ๊ะถ้าบ้าบินน้องลีโอยังมีอยู่นะจ๊ะทางนี้จ้า มาไม่นานมาเหงื่อหยดเหงื่อย้อยเธอ
ให้สุขภาพแข็งแรงครับ
นพมนเธอก็ประคองหลังลูกไว้ตรงโน้น โอ้ว่ามีแม่แม่รัดคิว อยากชิมขนมบ้าบินมาสิคะ แม่เป็ดมาเลย
ต่อแถวค่ะต่อแถว
บ้าบินบ้าบินของอร่อยน้องลีโอมาเองนะคะอร่อยมากมาเลยจ้า ต่อแถวนะคะใครจะทานต่อแถวนะคะ มารับจากมือน้องลีโอเลยนะคะ
ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปค่ะ
น้องลีโอยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะแม่ศิลปินยุ้งข้าวนะจ๊ะมาเลยจ้า ตัวจริงเสียงจริงมาเองเลยนะคะ แม่ไลฟ์หรือไงอัดคลิป วิดีโออ๋อนึกว่าแม่ไลฟ์ แม่ทำไมไม่ไลฟ์ล่ะ
ไลฟ์ไม่เป็น
ไลฟ์ ไม่เอาหนูไม่เอาหมูปิ้ง
ได้
ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณนะคะแม่รัก
แต่คลิปวิดีโอออกไปเป็นหมื่นนะ เนี่ยอยู่ในเนี้ย คลิปเดียวอ่ะ
นั่นแหละ
แม่เข้ามากล้องส่อง
เขาคือลีโอ
น้องลีโอค่ะยุ้งข้าวนะคะศิลปินยุ้งข้าวนะคะน้องลีโอค่ะ
ยกมือไหว้ด้วยลูกไป ไม่ลูกไม่รู้ไปไหน แล้วก็ไปวัดบางพลี
จะทานต่อแถวเลยค่ะจะทานนมบ้าบินนะคะต่อแถวเลยนะคะ จะหมดแล้วนะคะขนมบ้าบินของน้องลีโอจะหมดแล้วนะคะแม่ ขอบคุณค่ะ รับจากมือศิลปินนะ ดีใจได้รับจากมือศิลปิน
จินก็อยากจะรับกับมือศิลปิน
ไปสิคะไปต่อดิไปต่อคิวเลยค่ะ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
อายา มาช้าไปนิดนึง เดี๋ยวก่อนแล้วจะไปก่อนแล้วก็ไปยื่นแล้วกัน
แจกขนมหล่อด้วยใช่หล่อมาก
หมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดไปแล้ว
หมดแล้วโอ้ย
แจกน้ำแจกน้ำ
หนูไม่ได้เอาอะไรแม่มาต่อแถวหนูทำไมคะเนี่ย
ไม่เป็น
ฝากให้น้องลีโอด้วย
ของโปรดเลยโอ
เพน แม่เราปิดนะ ขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะลูกแจกเรียบร้อยเลยนะคะสวัสดีค่ะ โอ้สวัสดีแม่แม่หน่อยลูกสวัสดีครับ
เดี๋ยว